เข้าแล้วกันเนาะ
อ่ะถามเรื่องหนึ่งอ่ะที่ไปเจอฮันโซฮีวันนั้น ได้มีโอกาสเจอพูดคุยอะไรกันไหมคะหลังจากได้เจอกัน
อ๋อ ก็ก็มีได้พอดีว่าล่ามของทางทางทางน้องเนี่ยเอ่อบอกว่าเนี่ยเป็นเป็นเมียหลวงคนไทยเขา
เกาหลี บอจีนะ
อ๋อเขาแนะนำให้ให้ให้
ก็
เออ
ใช่เขาก็
เขาเขาช็อกเหรอเขาอึ้ง
ช็อกทำหน้าเหมือนแบบ
เขาชอบ
เออ
ถอยไปสองสาม step คือยังไม่ทันได้พูดเลยก็โดน
อ่า
เออ
ลากออกไป
อ่า
คือเหมือนแบบ
อ๋อ
มันมีคิวต้องถ่ายรูปต้องเข้าจุดอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า
ในฐานะนักแสดงมองว่าแววตานั้นคือเขาถ่ายทอดอะไรออกมาครับพี่แอนค่ะ
ไอ้ว่าเขาคงแบบ เฮ้ยเอาคือเธอเหรอหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันก็ยังนึกไม่ออกอะนะคะยัง
อ่า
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 ไม่ทันพูดเขาก็เออก็แค่เหมือนแบบเออดีใจที่ได้เจอกันเนี่ยก็พูดไปนิดหน่อย
ได้
เขาถึงขั้นก้าวถอยหลังสอง
ไม่
step ไปเหรอครับพี่แอน
เหมือนเขาก็ก็เป็นลักษณะของสาวเกาหลีเนาะเขาก็จะมีท่าแบบ
อ่า
เออ
อะไรไป
ไม่
เออเป็นแบบ
พลางน่ารักน่ารัก
ไม่ไม่ใช่รังสีความกลัวใช่ไหมครับ
อาจจะกลัวก็ได้นะแอนอาจจะตีความผิดอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ก็มีเหมือนแบบว่า
เออ
เหมือนแบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
เออพี่มองกลางครับ
เออเป็นเซอร์ไพรส์
อืมก็คือไม่ได้ถามเลยว่าสิ่งที่เตรียมมาว่าเราจะถามอะไรเขา
เออ
ไม่มีเวลาได้ถามเพราะวันนั้นงานมันค่อนข้างแบบใช้เวลาแล้วทุกคนยมกันหมดแล้วคือ
อ่านเร็ว
เออ
เหมือนแบบว่าจะหลับเราเราก็จะหลับแล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีจังหวะได้พูดคุยเท่าไหร่
ถ้าถ้าต้องได้คำถามเดียวจากเขาอยากถามอะไรพี่แอน
ถามว่าเหนื่อยไหม
เหรอ
เรื่องนี้
ตอนตายเหนื่อยไหม
เหรอ
เหนื่อยไหมเพราะเหนื่อยมากเล่นเองคือเหนื่อยมาก
เออ
อ่
ยากทุกฉา
ออร่า
า
ก
ออใจตัวจริงเขาเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ ได้
เขา
พี่แอน
ได้แป๊บนึง
สวยมากนะคะแล้วก็ก็สมศักดิ์ศรีแล้วที่เขามีคนรักเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม อ่า
คือสวยจริงแล้วสง่างามแล้วน่ารักไม่ถือตัว
อ่า
ค่ะ
แล้ว
น่ารักเลย
ตัวพี่แอนพอได้มีโอกาสเจอเขาแล้วเป็นเป็น moment ของเราถึงแม้จะได้เจอแป๊บเดียวเป็นยังไงครับ moment เราประทับใจขนาดไหน
มันมันมันก็คือเขาเป็นคนเก่งอะค่ะแล้วเราได้แบบเออได้วันหนึ่งได้เจอกับคนเก่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในโปรเจกต์ที่เราทำคือใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเออรู้สึกดีมันก็เป็นเป็นความประทับใจอย่างหนึ่งที่ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หลายคนก็บอกว่าเป็นภาพหาดูยากแบบสองซุปตาสองประเทศอะไรอย่างเงี้
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
มาโคจรเจอกัน
ยเล่นเล่นเล่นเรื่องเดียวกันแล้วมาเจอ
ใช
เออ
กัน่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันก็เป็นความที่ทุกคนแบบก็รักละครรักซีรีส์เรื่องนี้อะไรเงี้ยก็ดูแล้วก็คงแบบเออมีอยากพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะอย่างที่บอกค่ะ
ครับ
อ่า
ก็ถือว่าเป็นปลื้มปิ่มเนอะสำหรับงานวันนั้นยิ้ม
ดีนะมันก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆอะไร
เนาะ
อ่าอ่า
เงี้ยที่แบบว่านักแสดงระดับเขาจะมาปะทะกับนักแสดงของไทยเราอะไรอย่าง
เอา
แล้วก็ได้มาเจอเราด้วย
เงี้ยค่ะ ใช่แล้วในงานทุกคนก็คือดูแลกันอย่างดีทุกคนก็อยู่กันด้วยความแบบโอเคแบบสมศักดิ์ศรีทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยมันมันสวยงามอะค่ะ
ไม่มีโอกาสได้เซลฟี่กันบ้างเหรอครับพี่แอนขา
ได้ถ่ายรูปบ้างไหมพี่
มีคนถ่ายให้ค่ะ
อ๋อ
อ่า
ทีมงาน
คือตอนนั้นนะพี่กำลังจะหลับพี่พูดตรงพี่กำลังจะหลับแล้วอะแต่โชคดีมีคนกระตุกบอกว่าเฮ้ย
หลับแล้วเหรอ
เฮ้ย
ถึงคิวถ่ายรูปคู่กันแล้ว
เออ
พี่ก็ยังไม่ทันได้คว้ากล้องตัวเองก็เป็นกล้องจากคนอื่น
อ่า
ครับ อ่ะ
อีกเรื่องหนึ่ง
เหลืออีกเรื่องหนึ่ง
กับพี่แอฟที่มีคนแซวว่าพี่แอฟ
อีกเรื่องนึงเป็น
เก่งกว่าเรา
เออ
โอ้ย
เมาส์เลยค่ะ
มันเป็น มันเป็นคลิปอะไรกระชับมิตรอะไรกันยังไงครับ
ไปนัดเลี้ยงวันเกิดย้อนหลัง
คือจริงๆเราอะมารู้จักแล้วก็สนิทกันเพิ่มมากขึ้นตอนที่อยู่ในกอง
ตอนเรื่องแขน
ค่ะ
เรื่องแขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเราอยู่ในในคนที่จะเริ่มเป็นผู้ใหญ่กันแล้วมันก็จะมีอะไรแลกเปลี่ยนกันมากกว่าที่เราคิด
อืม
อืม
ก็เหมือนแบบอ้าวกลายเป็นคุยกันรู้เรื่องเฉยเลยอะไร
แชร์
ค่ะ
ถูกคอเหรอครับพี่แอน
อย่างเงี้ย ถูกคอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาเปิดเราก็เปิดอะไรเงี้ยแล้วพอนั่งนั่งกับเขาก็แบบเราก็เลี้ยงวันเกิดให้เขากับพี่ป๊อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเขาทำงานให้เราด้วยแล้วเราก็กับพี่ป๊อปก็สนิทกันทั้งสามคนก็เลยแบบเออคุยไปคุยมามันก็
อ่า
เราก็ถามว่าเออแอปแอปโทษนะแอป คือมันเป็นงานเลี้ยงฉลองเนอะอยากอยากจะสั่งแชมเปญคนละแก้วเพื่อแบบทำให้เป็นอรรถรส
อ่า
อ่
อ่
เฉยๆเราไม่ได้ตั้งใจ
า
า
จะมาเป็นลำยองกัน
อ่า
อ่
นะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
า
นึกออกไหมก็แต่ปรากฏว่าปรากฏว่าอะไรอ่ะเขาก็เขาก็ทำหน้าเหมือนอุ๊ยเราก็อุ้ยฉันฉันไปชวนเขากินเขาจะเขาไม่ดีหรือเปล่าเขาเป็นแอปทักษะออน
อ่า
พี่แอนจะสั่งเป็นแก้วเหรอคะ หน้าเขาอย่างเงี้ยเนี่ยไหมแอนก็อ้าวคือคือไม่ได้อยากกินแก้วเดียวใช่ไหมเขาก็ไม่ได้พูดแล้วเขาก็พี่แอนเอาเอาเป็นแก้วเหรอคะอ้าวแต่พี่ไหวเต็มที่ได้แค่สามแก้วนะมากกว่านี้
อ่า
เออ
คือพี่ตายก็ได้ค่ะขวดก็ได้ค่ะอะไรเงี้ยเราก็
อ่า
หมดเลยเหรอ
อ้าวรู้เรื่อง
สำหรับพี่แอนยกให้เขาเลยไหมครับพอเห็น moment อันนั้นแล้วแบบพอได้การพูดคุยหรือการมีการอย่างเงี้ยคือยกให้เขาเลยว่าเขาคือสุด
ลำยองค่ะเขาคือ
อึดอีก
เหรอ
ลำยองภาคสองเชิญติดต่อแอปทักษะออนเล่นนะ
อ่า
อ่า
คะเซอร์ไพรส์ค่ะรับรอง
เออ คือไม่ใช่แอปซักสะออนที่หลายคนนึกภาพใช่ไหมคะ
เขาติด
ไม่เขาต่อให้เขาดิ้งท่าเขาเฉยๆกับการหยิบแก้วแชมเปญมัน contrast สุดๆเข้าใจไหม
อ่
เออ
อ่
แต่ว่าความ
า
า
เมาเขาไม่มี
อ่า
คือเขาเฉยมากเขา
อ่า
เออ
เฉยมากอะแต่ไอเนี้ยไอเนี้ยไปแล้วเออเนี่ยออกมา
เขาใช่มาก
แต่เขายังดูสบายๆอยู่
อะไรเงี้ย แอนแอนก็ยมจนถึงเช้าอะจนถึงวันนั้นทั้งวันแอนยังไม่หาย
อ่า
หรอแต่เขายังเป็นสายแข็ง
ยมเลย
ใส่แขนโอน
อยู่ตลอดเวลา
ไม่เขาเฉยมากเลยเขานิ่งมากเลยค่ะแอนก็เลยแซวเขาออกไอจีว่าแบบ
อ่า ก็เลย
เออ
ว่าเออแบบว่าดุกว่าพี่นะเรา
เนาะ
อ่า
อะอะไรเงี้ย
หมดขวดไหมคะวันนั้น
แล้ว
เขาคนเดียวเลยค่ะ
โอ้
อ่า
เราถึงยกให้เขาเป็นแบบนี้เลย
เขาคนเดียวเลยค่ะ ใช่ก็ต้องให้ฉายาเขาแหละ
ยอมเนาะ
พอพอพอคลิปนั้นออกไปมีคนไปแซวเขาไม่เยอะเขาเยอะไหมคะหรือเขามาเล่าพี่แอนฟังไงไหมว่าแบบ
เออเราต้องให้ เขาก็เขาก็ขำเขาก็แบบเขินบิดไปบิดมาตามสไตล์เขาอะอะไรเงี้ยเขาคงชอบแหละอะไรเงี้ย
อ่า เขารู้ตัวใช่ไหมคะ
เขารู้ตัวว่าเขา
เออ
ถูกไว้ดีและถูกมือหากับสิ่งนี้
เยอะ อ่า
เออ
อ๋อ
เออ
น่ารักดีค่ะเขาเป็นคนน่ารักมากค่ะ
ใช่ใช่โอเค
โอเคค่ะ
อ่าโอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนนะ
น่ารักมาก
พี่แอนค่ะอีสานนิดนึงอีสาน
คะไปก่อนนะคะ
พี่แอนสวัสดีเลย
นิดนึง อีสานนิดนึงอีสานนิดนึงขอสามช็อตสองช็อตสองช็อต
พูดเดี๋ยวพี่เข้าพี่